เงียบ
รอแป๊บนึง
นี่ดูยังไงว่ามีคน
ยังไม่ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นนะครับมันยังไม่ขึ้นเลขเลย
มันตึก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 
เพิ่งจะ just now
อ๋อจะ
มาแล้วขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ไง3 คน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
อยู่ดีมันมืดเนาะ
11แล้ว
มีความรู้สึก
31แล้ว
16
25แล้ว25 40กว่าแล้ว
มาแล้วเริ่มค่อยมาแล้วเดี๋ยว
อันนี้เราเปล่าเรามีแต่เสียงก่อนนะยังไม่มีเอ้ยเรามีแต่ท่ายังไม่มีเสียงรอคนเยอะ
100 คนแล้วค่อยพูด เล่นตลกกัน
เล่นตลกมันมืดๆเนาะอยู่ดีๆไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอโย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ขา นี่หน้ามาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ที่พิมพ์มาเนี่ย
ฮัลโหล 大家好
อาเจียฮาว
สวัสดีค่ะวิวนะคะ
สวัสดีครับ
มีใครรอดูแต่ปางก่อนอยู่บ้างคะเนี่ย
อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับจะ on air แล้วนะแต่ปางก่อนตอนที่7นะครับตื่นเต้นกันไหม
แล้วก็คุย
ไม่ตอบ
ก็คือความสนุกของคืนนี้คือยังไงคะสน
ความสนุกของคืนนี้นะครับคืนนี้จะเป็นฉากที่ท่านชาย วิญญาณของท่านชายเนี่ยพาราชาวดีเดินชมทั่ววังนะครับทั่วบริเวณวังเพื่อที่ว่าจะให้ราชาวดีเนี่ยรำลึกถึงความหลังได้นะครับและราชาวดีก็จะมีอาการปวดหัว
ใช่ เตือนความจำ ปวดหัวแบบที่เป็นอยู่ค่ะแต่ว่าอยากจะให้มาคอยดูกันนะคะว่าจะจำอะไรได้มากขนาดไหนจะจำได้ไหมว่านี่คือคนรักของตัวเองอย่างนี้ค่ะไปติดตามชมกันนะคะคืนนี้เลยค่ะอ๋อแล้วก็มีอะไรนะคะมีการปลูกต้น
นะครับ ครับ มีต้นจำปาลาวนะครับ
จำปาลาวด้วยนะคะ
หรือว่าต้นลีลาวดีนั่นเองนะครับ
คือต้นความรักของเรา
เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความรักของท่านชายกับม่านแก้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
มีใครมีคำถามอะไรสำหรับในละครไหมคะเดี๋ยวพวกเราจะตอบให้เลยนะคะวันนี้
ใช่ถามได้นะครับ
เป็นแบบ Exclusive สุด
ให้เล่าถึง feedback คุย
เล่าถึง feedback เป็นไงวิว
ๆขอบคุณนะคะ
ฉายมาแล้ว6ตอนเป็นยังไงบ้างมี feedback อะไรบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้วิวเป็นคนเล่นเองและวิวก็ดูเองทุกตอนเลยค่ะ ก็เรียกว่า feedback นะคะ ก็คนให้ความสนใจเยอะมาก คือแบบเหมือนแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะมีคอมเมนต์มาเลยเนาะว่าตอนที่เป็นเจ้านางม่านแก้วก็ชอบ เป็นตอนที่เป็นราชาวดีเกิดขึ้นมาก็
แป๊บนึงพอแป๊บนึงดูไม่ทันอยากย้อนหลังใช่ไหมครับไปโหลดแอป AIS Play นะครับสามารถดูได้เลยนะครับถ้าคนที่ต้องใช้
ถูกต้อง
AIS นะถ้าไม่ใช้ AIS นี่ไปขอยืมเพื่อนแล้วกัน
โอ้ยไม่ยากเลยค่ะไม่วุ่นวายแค่เรามีเบอร์
นะครับยืมเพื่อน
AIS เนาะก็คือขอ่จากใครมาแค่ลงแล้วแค่นั้นแล้วเราก็เปิดไปดูได้เลือกแบบทีวีซีรีส์หรือว่าจะดูสดก็ได้นะคะเหมือนกันชัดแจ๋ว
ใช ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ครับ แต่ว่าถ้าจะดู YouTube ก็รอ15วันนะหลัง on air นะครับซึ่งไปดูใน AIS Play ดีกว่านะครับ
ค่ะแล้วก็มาดูก็เราก็มาดูซ้ำอีกทีใน YouTube ไงเรียกว่าบางทีเรายังเก็บรายละเอียดไม่ทันใช่ไหมเพราะละครเราเนี่ยมีความสวยงามเยอะอะไรอย่างนี้
ได้ครับ ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะต่อวิวเป็นไงบ้าง
ไม่ feedback ตอนนี้ก็คือคนสนใจมากราชาวดีแบบเหมือนเป็นเจ้าหญิงในการ์ตูนดิสนีย์เขาบอกอย่างเงี้ย
<laughs> เอลซ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราออกไปแบบผจญภัยไปเจอวังท่านชายใหญ่แล้วก็รู้สึกแบบตำหนักริมน้ำน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบเออทำไมเราไม่กลัวผีเลยถ้าเป็นคนที่ไปอ่านนะคะคอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นเราเจออะไรแบบเนี้ยวิ่งหนีป่าราบไปแล้วคือแบบ
เอาจริงถามจริงวิว
อืมอืม
ส่วนตัวนะถ้าเจอผีหลอกอย่างเงี้ยจะหนีปะ
ถ้าเจอผีหลอกอย่างนี้อ๋อไม่หนีค่ะ
เออแง่เก่งมากขอบคุณมากเดี๋ยวจ่าย500นะหลังไมค์โอเคครับ
<laughs> ยื่นใต้โต๊ะอยู่
<laughs> นะครับ
ไม่
ชอบราชวดีเวอร์ชันวันนี้มากเลยแตกต่างจากม่านแก้วมากแบบชัดเจนท่าน อ่านไม่ทันไปแล้วนะครับก็ขอบคุณ
อ๋อ ค่ะเคมีเข้ากันมากๆค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เพื่อนได้เหรอครับได้ครับได้นะฮะ
ได้ค่ะ
ที่ใช้ AIS นะครับ
ใช่คือคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช้ AIS ได้เลยค่ะ
ครับ
น่ารักมากๆจ้ะ
ต่อ
ไม่คือแล้ววันเนี้ยอยากให้ดูมากเลยนะคะสำหรับคืนเนี้ยคือราชาวดีอ่ะเจอแบบ ต่างๆเยอะแยะมากมายอ่ะคือคันปากมากอยากเล่าแต่อยากให้ดูเองดีกว่าเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วและท่านชายใหญ่ก็มีแบบเวทมนต์ต่างๆเนาะจำได้ที่ตอนที่เราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือสนุกมากเลยค่ะ
ครับผม ใช่
อ่านชื่อแฟนๆด้วยก็ได้นะ
นะฮะ
คุณปิยรัตน์
ชื่อแฟนๆเดี๋ยวนะใช่ไหม
คุณวิภาวีบอกว่าใช่แบบราชาวดีในหนังสือก็แบบว่าช่างฝันเหมือนพี่วิวเล่นเลยชอบมากค่ะ
คุณนะครับคุณคมหวานเหรอครับทาซาน
ดีศักดิ์สวยเงี้ยสวยมากขอบคุณ
สวย ขอบคุณครับ
ชอบทั้งสองคนเลยจ้าขอบคุณค่ะเคมีเข้ากันสุดๆน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณครับ ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะคุณมิวกี้
มาสนถามสนเล่าให้ฟังว่า
ชอบวิวนะคะ
feedback ของสนเป็นยังไงนะครับคือคนก็ชื่นชอบกันนะแต่มีบางส่วนหาว่าท่านชายหื่นกาม
อุ๊ย
อันนี้ผมแอบงงนิดนึงก็ไม่ตั้งใจครับขอโทษทีบังเอิญว่ามือมันไปโดนผ้าหลุดนะครับนะฮะไม่ได้ไม่ตั้งใจจะทำอะไรไม่ดีนะครับ
เออ ใช่ใช
คือเราจะพยายามจะเสนอ
่
ความรักโรแมนติกบางทีอาจจะดูวัยรุ่นสมัยใหม่เกินไปก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ เห็นว่าไม่เหมาะสมนะครับแต่เราก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณอุบลรัตน์บอกว่าราชาวดีเจอผีท่านชายใหญ่แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะก็ไม่เคยรู้สึกว่าเราจะชอบผีมาก่อนนะคะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นความรู้สึกของราชาวดีที่เกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยน่ารักขนาดนี้คือไม่ทราบนะคะว่าเขาเป็นวิญญาณหรืออะไรเรารู้สึกรักเหมือนเขาเป็นคนจริงๆแล้วรู้สึกว่าพบรักคนคนนี้แล้วก็มันคงมีความรู้สึกของเนื้อคู่ที่เคยเจอกันเมื่อแต่ชาติปางก่อนมันก็เลยเป็นความรักที่แบบเราไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่แก้วลอมเพชรเนาะ
โอ้โหอันนั้นแต่ปางก่อนนานมาก
ไม่ใช่แล้ว นะครับ
พี่สนดีพี่สนหล่อเพียงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องทรายขอบคุณนะครับพี่วิวน่ารัก
ทำไมเขาไม่เอามาใช้
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอครับ
ไว้ ดูอยู่ทุกวันเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามีละครเหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีนะคะเป็นรายการต่างๆ
ช่องวันมีละครเหรอไม่มีนะครับไม่มีละคร ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็ไปดูวนเนาะดูใน AIS Play หรือว่า YouTube ก็เจอพวกเราเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ดูกันสัก 4-5 รอบเลยนะครับจะได้เข้าใจครับ
ใช่ อยากเจอผีหล่อๆ
โอ้ ตกหลุมรักอินหนักมากสวัสดีครับ
ตกหลุมรักอินหนักมาก ขอบคุณนะคะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ท่านชายทรงรุกมากเพคะ ต้องดูตอนดูแอบตกใจมาก แต่ชอบความชัดเจนของท่านชาย
คือต้องบอกก่อนนะว่าคนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเหมือนในสมัยนี้นะครับเดี๋ยวนี้ใช่ไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีมือถือนะครับถ้าไม่เข้าไปลุกตอนนี้ก็คงหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบคว้าเอาไว้นะครับ
เราไม่มีแบบไม่มีแบบ ไม่มีโทรศัพท์ไม่มี ใช่ คือจริงๆเป็นความแบบเหมือน <laughs> เป็นความจริงใจอันนี้
อันนี้ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
ไม่อันนี้คือเป็นความจริงใจเนาะแล้วเราก็จบเมืองนอกคือถามว่าเป็นความเป็นสุภาพบุรุษอะมีอยู่แล้วแต่แค่ว่าเรารักคนนี้แล้วแค่อยากเข้าไปคุยกับเขาแต่เหตุการณ์ต่างๆมันทำให้แบบเสื้อผ้าหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ครับ ใช่ อืม ครับ คืออย่างนี้ตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือเข้าใจว่านะครับที่เข้าใจว่าคือตัวท่านชายเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นเจ้าเป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจด้วยขอบคุณนะคะ พี่สันสวัสดีค่ะพี่สันมาดูด้วย
สวัสดีครับ ตัวท่านชายก็เหมือนเป็นเจ้าชายนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรที่นิสัยเอาแต่ใจกันบ้างนะครับเป็นลูกคนเดียวด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็ ชัดเจนครับว่า <laughs> ทำไมถึงทำแบบนี้นะฮะ
คุณแฮเนเซีย อยากให้ร่วมงานกันอีกในเรื่องต่อไป
คงมีแหละครับเรื่องอะไรเดียอลาดินไหม
ฮะ เจ้าท่านชายกับเจ้านางม่านแก้วขอบคุณนะคะพี่สนหล่อมากค่ะพี่วิวสวย
ชอบขอบคุณมากนะครับ พี่สวยขอบคุณครับ
วิวน่ารักบทนี้ปังมากครับขอบคุณค่ะ
ปัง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 
ขอบคุณนะคะ
ดีใจ
โป้งวิว
โป้งอ่านวิวน่ารัก
คืออะไรครับ
อัน
โป้งกับวิวคืออะไรครับ
โป้งกับวิวอันนั้นมันสูตรรักชุลมุนหรือเปล่าคะ
อ๋อ โทษครับขอโทษครับ
พี่สันคำ แล้วท่านชาย
ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับพี่สัน พี่สันอยากจะอธิบายอะไรกับแฟนๆได้นะครับตอนนี้มีคนชมอยู่ประมาณ 1.1K นะครับ 1,100 กว่าคนนะครับ
ค่ะ พี่สันคะตอนนี้พวกเรานะคะมาทำหน้าที่
พี่สนตอนไหนเล่นยากสุดเหรอ ฉากจูบวิวเนี่ยเล่นยากมากเลย
ทำไม
นะครับ เขินเขินเขิน นะครับ
ผู้กำกับบอกว่าสนรักหน่อยสนอะไรอย่างเงี้ย
ฉากประทับใจ
ชอบฉากไหนมากที่สุด
ชอบฉากไหนมากสุดเหรอ
ฉากไหนมากที่สุด
ผมชอบฉากเก็บดาวนะดูสวีทโรแมนติกมากนะครับเล่นเองยังเขินเองเลย
ใช่แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าตั้งนานมาแล้วเนาะเวลาที่แบบโรแมนติกคนจะพูดว่าฉันจะ
นี่พี่สัน บอกว่าคืนนี้สนุกจริงๆเชื่อสิ
ไม่เวลาแบบคนสมัยก่อนหรือคนนี้เขาจะพูดว่าฉันจะเก็บเดือนเก็บดาวมาให้เธอแล้วคนนี้สามารถเอาอะไรลงมาให้ได้หรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกันนะคะ
มีเวทมนต์นะครับ
ใช
คอย่ดูละกันเนาะ
ใช่ละครนี้พี่สองคนเคมีเข้ากันมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ love โหลด AIS Play นะครับดูเรื่องนี้ครับ
มาก็ดูเรื่องนี้เลยหูขอบคุณมากนะคะ
จริงๆในแอปเขาก็มีฟังก์ชันเยอะแยะนะครับมี
ค่ะ
หนังมีละครมีซีรีส์ให้ดูเยอะแยะถ้าเข้าไปดูนะครับจะรู้ว่ามันก็ดีครับผม
ค่ะ บอกรักคู่รักในแต่ปางก่อน แฟนคลับจ้า
อืมฉากจูอยากดูเลยสิรอไปก่อนนะครับ
<laughs> อยากให้ทั้งสองร้องเพลงแต่ปางก่อนจังคงเพราะมาก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวว่ากัน
สนหรอ
ต้องพี พีต้องแชร์ก่อนว่าพีตั้งใจออยหนักมาก
พี่สันคะละครสนุกค่ะ
เอาอีกนะ
เย่ สวยหล่อทั้งคู่ หุยวันนี้ต้องดูมากๆเลยเนาะ
อืม
นี่เราก็จะไปเปิดทีวีแล้วอะตอนนี้
อย่างที่บอกนะครับละครเราเนี่ยห้ามพลาดสักตอนเดียวเพราะถ้าพลาดเนี่ยจะไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบไปกลับบ้านไปดูนะครับ ยิ่งกลับบ้านแล้วทำให้รถหายติดได้ยิ่งดีนะครับ
ได้แล้ว
เริ่มนอกเรื่องแล้ว
<laughs> ไม่ไงสมมติว่าคนที่กลับบ้านยังไม่ถึงบ้านอะเนาะเราก็ดูในโทรศัพท์
ใช่ใช่ดูใน
เพราะว่าแบบว่า
AIS Play ดูได้ครับ
สดนี่คือชัดมากชัดแจ๋วเวอร์
ใช่แล้ว
ส่วนกับวิวคำพูดสมัยก่อนพูดยากไหมคะ
พูดยากไหมก็ต้องท่องนะครับนิดนึงนะฮะต้องทำแบบความเข้าใจเปลี่ยนความคิดของเรานะครับนิดนึง
คุณสนคะเขาบอกว่าอยากให้เล่นดาวพระศุกร์ <laughs> มี
ผมเล่นเป็นนางเอกเหรอ
เฮ้ย ร้องตอนนี้เลยฮ่าฮ่าพี่สันบอกร้องเพลงตอนนี้เลย
เออ
รอคอย <laughs> ทำไมดูเป็นละครขนลุกขนลุกทันทีขอโทษด้วยนะคะ
มีแฟนๆถามมาว่าจากรุ่นที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นรุ่นที่สองแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างสนุกขึ้นยังไงบ้างอะไรเงี้ยจากยุคท่านชายมาเป็นยุค
อ่า มาเป็นยุคตอนนี้ใช่ไหมคะเป็นยุคผีท่านชาย
ครับ
ก็ด้วยความที่ว่าราชวดีจะมีนิสัยเปลี่ยนไปจากม่านแก้วเยอะพอสมควรนะครับเขาจะไม่ใช่คนยอมคนไม่ใช่คนที่แบบมาอ่อนข้อให้เรานะครับเพราะฉะนั้นการรุกผู้หญิง ในลักษณะอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องมีวิธีเข้าอีกแบบหนึ่ง
ใช
นะครับแล้วท่าน่ชายก็จะแบบมีความนุ่มนวลสุขุมมากขึ้นนะครับ
สนุกมากเลยอะตอนยุคสองนะคะแบบว่า
เป็นคนจังหวัดไหนทำไมครับพูดไม่ชัดเหรอ คนกรุงเทพครับ
สนุกมากเลยคือตอนยุคสองนะคะมันจะมีอะไรให้เล่นเยอะมากท่านชายอะจะแบบว่ามีวิธีจีบแบบเกาหลีอะ
อ่า เอาอีกร้องร้องก้ากก้าก
กัก
บท บทท่านชายใกล้ตัวไหมคะ
เพลงเพราะมาก บทท่านชายใกล้ตัวไหมเหรอครับ
เออเราเห็นไม่ทันเนาะ
เออไม่ใกล้ครับ ให้ใกล้ไงครับ มีกฎหมายนะห้ามนั่งกับอะไรนะอ่านไม่ทันอ่ะ
ห้ามนั่งกระบะ
ห้ามนั่งแคบ
ห้ามนั่ง
ท่านชายกับราชาวดีคิดยังไงกับกฎหมายห้ามนั่งแคปครับห้ามนั่งแคป
กระบะ
อ๋อ
รถกระบะ
ผมไม่ออกความเห็นแล้วกันนะครับไม่ออกความเห็นแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณนะคะถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินทาง
ยังไงผมก็เชียร์บอสผมนะครับ
เป็นเรื่องราวความรัก สนร้องเพลงบ้าง
ร้องเพลงบ้างเพลงอะไรดีอ่ะ เป็นขอบคุณครับที่ชม
เออ
อยู่เมืองนอกดูลำบากมากดู YouTube ใช่ครับก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้ารักกันก็ต้องรอได้นะ15วันนะครับ
อยู่เมืองหาดูลำบาก รับอย่างเดียวค่ะ
YouTube ดูได้ครับ
สงสาร
ยังจะถาม
สงสารคุณชายใหญ่กับราชาวดีแต่สุดท้ายก็
ยังจะถามนะครับ
happy ending เนอะ
happy ending ครับ
ยุคสองท่านชายใหญ่ออกมาช่วยม่าน
happy ไหม
happy
แก้วได้ไหมครับ
ออกมาช่วยม่านแก้วได้ไหมคือแต่เนี่ยต้องตัวไม่ได้ครับน่าเสียดาย
เขาบอกอย่า love scene น้องวิวหนักมากนะคะ
โอ้ถามวิวดีกว่าครับอย่ารู้ผมหนักมากจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหน เดี๋ยวคนไปรอดูกันเลยนะคะ
มีแฟนจากเวียดนามมาด้วย
เออภาษาทักยังไงนะ
เดี๋ยวนะต้องพูดอะไรนะ
เวียดนามพูดอะไรบ้าง
เออเออ
โชเสไดไม่ใช่เดี๋ยวนะ ซินเช่าซินเช่าซินเช่า
โอ้ยมาส่วนแปลให้หน่อยภาษาจีน
你好
นี่ฮาว
大家好
น่ารักคู่เลยท่านชายหยอดหวานๆตลอดตลอดตลอด
คนดูเยอะจริง
ไม่ใช่อ๋อไม่
1,300 หุยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ Nice couple thank you
ขอบคุณครับ
พี่สนคิดว่าละครแต่ปางก่อนอะแสดงยากไหมคะ
แสดงยากไหมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะตอนแสดงเนี่ยผมรู้สึกสบายนะครับเพราะว่าผมหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งแต่ปางก่อนจริงๆอะไรเงี้ยเลยไม่รู้ว่ามันยากไม่ยากครับ เจ๋งไหม
เจ๋งมาก
ตาลายครับตาลายมากเลยอ่านไม่ทันเนี่ย
ทำไมชายใหญ่ไม่บอกราชาวดีว่าเราเป็นคนรักในชาติที่แล้วและเป็นคนที่ราชาวดีตามหามาตลอด
อ่ะสมมติมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเดินเก็บขยะอยู่หรือเดินไปหาคุณเนี่ยบอกว่าเออ
ผมเป็นเนื้อคู่
ผมเป็นเนื้อคู่ของคุณชาติที่แล้วคุณจะเชื่อไหมครับ อ่า
ไม่เดี๋ยวก็ มีเรื่องให้เชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันต้องมีเรื่องราว story นิดนึงนะครับ
ชุดเจ้านางใช้เวลาแต่งนานไหมครับสวยมากคุณรอยยิ้มนักสู้นะคะก็คือเวลาที่วิวแต่งชุดเจ้านางสนก็ไปหลับ แป๊บหนึ่งเพราะว่าทุกๆอย่างมันเกิดความปราณีตมากไม่ว่าจะเป็นแบบมงกุฎที่ลอยที่หัวอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้ดอกไม้สดนะคะ ท่านชายได้ไปเกิดเปล่า
ไปครับ ต้องดูกันครับชาติสามครับ
ราชวดีน่ารักสดใสค่ะขอบคุณนะคะ แต่ปางก่อนมาเย้ว
มาแล้วเหรอ
แล้ว
ทำไมมาเร็วอ่ะ
ไหนขอดูคนที่เตรียม
ยังไม่ได้ดูเลย
ไหนแสดงตัวหน่อยค่ะใครรอดูกดไลค์มารัวๆเลยนะคะกดหัวใจมารัวๆเลยนะคะ
นานมาแล้วเพียบเลย
ขอกำลังใจให้พวกเราหน่อยค่ะ อ๋อใครรอดูอยู่บ้าง
เป็นผีก็น่าเชื่ออยู่ละครับ
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นดูชัดมากเลย
งั้นตอนนี้ละครก็มาแล้วนะคะวิวก็พวกเรานะคะฝากละครด้วยนะคะคืนนี้สนุกสนานมากค่ะแล้วก็
ใช่ครับก็
ดูยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์พวกเราได้เนาะ
ใช
ใน Facebook เนี่ยแหละค่ะว่าดูจบแล้วเป็นยังไงวันนี้ไปติดตามอะไรกันมายังไง
่ ห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
ช่องวันนะครับผม
งั้นส่งต่อไปที่ทีวีเลยนะคะ
บ๊ายบายเจอกันในแต่ปางก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ อยู่ดีเธอแตะปุ๊บสว่างเลย
อ่ะกดให้คืนนี้